ไปเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะเด็กๆ ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะและปฏิด รูปบอลลูนให้สวยงามนะคะเด็กๆอ่ะอุปกรณ์ของเราก็จะมี กระดาษสีนะคะที่คุณครูเตรียมไปให้เด็กๆนะคะแล้วก็ กาวนะคะอ่ะเราจะมาทาทากาวบนรูปของบอลลูนก่อนนะคะเด็กๆ เด็กๆก็ทาให้ทั่วนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาฉีกกระดาษของ นี่นะคะเด็กๆเราก็ติดลงไปแบบนี้นะคะ นี่นะคะ อ่ะก็จะเปลี่ยนสี อ่าแบบนี้นะคะเด็กๆ แล้วเด็กๆก็ใช้สีไม้ของเด็กๆระบายตรงก้อนเมฆแล้วก็ข้างล่างนี้นะคะ และเด็กๆอย่าลืมเขียนตามรอยปะตรงคำว่าบอลลูนและคำศัพท์ของภาษาอังกฤษด้วยนะคะเด็กๆอ่าต่อไปเป็นการบ้านวิชา ภาษาไทยนะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นพยัญชนะกับรูปภาพให้ถูกต้องนะคะอ่าเด็กๆคะเรามาดูกันสิคะว่าตัวแรกคือตัวอะไรคะเด็กๆตัวอะไรนะ อ่า for fun ใช่ไหมคะอ่าแล้วเด็กๆมาดูตรงรูปภาพสิคะว่าอันไหนคือรูปของ for fun อ่า อ่าอันนี้ใช่ไหมคะอ่าเราก็เอาสีนะคะมาระบายตรงรูปของฟันนะคะเด็กๆอ่าต่อไป ตัวอะไรคะ อ่าพอสำเภาใช่ไหมคะไอเด็กๆขาเด็กๆก็มาหานะคะว่าอันไหนคือรูปของพอสำเภาไอ รูปไหนนะ อ่ารูปนี้ใช่ไหมคะเด็กๆก็ระบายสีตรงรูปของพอสำเภานะคะต่อไปคือมอม้านะคะเด็กๆไอเด็กๆมาดูสิคะว่าอันไหนคือตัวไหนคือมอม้าคะ ไอตัวไหนนะ อ่าตัวนี้ใช่ไหมคะเด็กๆก็ระบายสีตรงรูปมอม้านะคะแล้วต่อไป ยอยักษ์อ่ะเด็กๆมาดูสิคะว่าตัวไหนคือรูปของยอยักษ์คะ อ่ารูปนี้ใช่ไหมคะเด็กๆก็ระบายสีตรงรูปยอยักษ์นะคะอ่ะต่อตัวตัวสุดท้ายค่ะอ่ะตัวสุดท้ายคือรอเรือนะคะเด็กๆก็ดูสิคะว่าอันไหนคือรูปของรอเรือคะ อ่ารูปนี้ใช่ไหมคะเด็กๆก็ระบายสีตรงรูปของรอเรือให้สวยงามนะคะแล้วเด็กๆก็อย่าลืมทบทวนนะคะเด็กๆถ้าเด็กๆเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งการบ้านคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ